บาส
ว่าไงเพื่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เราอยากจะมาตั้งนานแล้ว มันก็คือ คลองบางมด ยี่เสียงดังเกิน
เขาตื่นกันหมดแล้วเนี่ย
ไอ้ที่นี่โรงเรียนด้วยสัตว์
วันนี้ในที่สุดผมก็มาล่อชะโดบางมดเบื่อและบ้านแพ้วแต่ผมว่าก็ไม่ต่างอะไรกับบ้านแพ้วนะ
เฮ้ยไม่แน่หรอกเพื่อน
ไม่แน่ใช่ไหม
ไม่แน่
เปลี่ยนบรรยากาศมั่งเบื่อแล้วบ้านแพ้วไปจนเบื่อแล้ว
ใช่ ใช่เพื่อน
บ้านแพ้วใครคิดว่าแบบว่าไปตีแล้วแบบได้แน่นอน 100% คุณคิดผิดแล้ว
คิดผิดแล้วครับ หาตัวยากเหมือนกัน
แต่ว่ามันก็มีชุมตัวนะแต่ว่าต้องไปแบบถูกที่ถูกเวลาจริงๆ
ต้องแบบว่า ถูกจังหวะเลย
ไม่ใช่แบบไปได้ 100% แบบนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ ไม่ใช่เว้ย
วันนี้ก็บางมดครับผม บางมดครับผม
บางมดบางมด
บางมดบางมดบางมด
วันนี้กูมาแน่
บางมดบางมด
บอกให้กูจะใช้คำว่า กูมาแล้วไอ้สัตว์
ไปไม่พูดมากครับกูจะตี <laughs> ผมไม่พูดไม่เปิดคลิปแล้วทั้งนั้น
กูขอ
ไปกับปาม
ไปกับบ้า
วันไหนที่ผมเอาจริง ผมจะหยิบพิมพ์มา แต่วันนี้ไม่ใช่พิมพ์ธรรมดาเป็นพิมพ์สีขาวที่แบบหายากมากๆหายากระดับที่ว่าหาซื้อตามร้านออนไลน์ไม่มีเรียกได้ว่าพลิกแผ่นดินหาเลย
วันนี้ก็จะมารีวิวชุดอุปกรณ์การตกปลาของผมนะครับชุดตกชะโด อาจจะดูกากๆหน่อยนะคันอะแต่ว่าเราไม่กากนะ
โคตรอยากได้เลยแต่ว่ามันขาดตลาดอะหาไม่เจอผมก็เลยไปซื้อต่อเขามาอีกทีนึงก็ลงทุนนะครับอันนี้ไปซื้อต่อเขามาแล้วเนี่ยลุย
อันนี้เป็นคัน SNN นะผมเอามา modify ใหม่ให้มันเบาขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะทำการแต่งตรงนี้ใหม่นะจะใช้ด้ามเบสบอลนะครับทำให้เป็นแบบว่าแนวแบบว่าจะแต่งมันบาซอนอะแต่ไม่รู้จะได้แบบบาซอนมั้ยนะ
อุปกรณ์ครับชุดสุดเจ๋งชุดนี้ดีดเหยื่อโคตรดีแต่ว่าอ่อนไปหน่อย
เดี๋ยวที่ใช้วันนี้เป็นหนอนเป็นปลาซิ่งนะเนว2 กรัมหรือ3 กรัมไม่รู้ใส่เพิ่มเข้าไปตอนนี้ก็อยู่หมายบางมดนะครับเขาว่าบางมดเนี่ยมีตำนานนะฮะ เขาเรียกว่า มีปลาอยู่นับพันล้านตัวสปีชีส์ คางดำเต็มเลยว่ะ คางดำเต็มเลยว่ะท่านผู้ชม <laughs> อารมณ์แม่งเหมือนทะโดกัดในซุ้มเลยอะ
เชื่อว่าทุกคนกูลืมเอาสายช็อคมาเฮีย มีแบบแค่ติดคันอะโอ้ยลืมเดี๋ยวอันนี้ผมต่อมายาวก็จะแบ่งครึ่งแล้วกันนะ แบ่งครึ่ง <laughs> จบเลยมีโอกาสขาดได้รอบหนึ่งเว้นแต่คางดำเนี่ยเฮียเป็นพันตัวเลยเยอะกว่าบ้านแพ้อีกไอ้สัตว์มหาศาลเลยคางดำ หอมฉุยของแท้เลยสีขาวเนี่ยอู้ยโคตรสวยสีโคตรสวยอะสีขาวกับเรียนท่านผู้ผลิตพิมพ์เจอรี่ได้โปรดเอาสีขาวออกมาเยอะๆถ้าอยากให้ซิ่งต้องใส่เนว2 กรัมครับแนะนำเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะงัดลุยวันนี้ก็เราไม่รู้นะว่าตรงไหนมันมีปลา <laughs> เดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกันเป็นมังกรพัดถิ่น <laughs> เดี๋ยวเจอนี่ มือปราบปลาชะโดเมืองนนท์
เฮ้ยมือ
ไม่รู้ดิไม่รู้ว่าตรงไหนคือหมายนะแต่ว่าจอดไปเรื่อยอะ เหี้ย เออ เอาดิซิ่งเกิน ตียากจัด <laughs> นอกจากจะมีรั้วแล้วสึกมีท่ออีกไอ้เหี้ย ถ้าเอาคันแข็งๆมาผมว่าน่าจะดีดเหยื่อยากเลยอันนี้มันดีดเหยื่อดีนะแต่มันอ่อนไปหน่อย
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
ไงวะ กิ่งไม้เหรอไปอย่างซิ่ง <laughs> ทำอะไรไม่ได้หรอกตีไปแล้ว ถามว่ามันก็ตีได้นะก็ตีได้นะตีลำบากหน่อยเนี่ย
Oh my God, bro.
เกือบแล้ว เห็นเขาตีท่านี้กัน <laughs> มันตีได้แต่ว่าไม่รู้จังหวะปล่อยมือเหี้ยเดี๋ยววันนี้ต้องฝึกเยอะๆหน่อย
ให้โยนท่านี้ได้อยู่วะ วะโอ้ยเหี้ยปากฉีกเลยสัตว์เอ้ย
ครับ
ใต้สะพานตรงเนี้ย
ชะโดใช่ไหม
พี่เจอทุกวัน
อ๋อ
แต่ว่ามันใส่มันเข็ดอะมัน
เขาตีน่าจะเยอะนะ
เยอะใช่ใต้สะพาน
ขอบคุณมากครับ ไหน ไหน ไหนไหนใต้สะพานไม้ ตรงนี้เหรอ ไปแล้ว หรือว่าสะพานไม้นี้วะ ไอ้เชี่ยพี่ครับวนกลับมาบอกผมหน่อยดิสะพานไหนนี่เหรอ นี่ก็สะพานไม้ตรงไหนวะ นี่แน่เลยอะสะพานไม้ นี่เหรอเอ้ยตรงนี้ก็น่าลุ้นว่ะเป็นการเปิดหมายแบบครั้งแรกเลยนะไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีปลา มันต้องมีแบบจุดของมันนะ แต่เรา หน้าใหม่ครับไม่รู้เรื่องตีมั่วๆกันค่อยว่ากัน ให้มาบ่อยๆก็อาจจะรู้นะ โกบาสตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย หมายสวยจัดอะไม่รู้เลยว่าจะตีตรงไหนอะ ได้หมดเลยอะ ซ้ายขวาได้หมดเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอะ อะไรวะเนี่ย
ทำเพื่ออะไร
เขาบอกว่าแถวนี้มีชะโดเหยื่อขาดหรือว่าอะไร สายขาดเหรอ บอกเขาเห็นทุกวันเลย สะพานไม้สะพานไม้ กูว่านะ หมายเนี้ย เหยื่อมีเท่าไหร่ใช้หมด หน้ามีแล้วก็หน้าติดไอสัตว์ที่กูตีไปทุกไม้นี่คือแบบสิ่งติดทุกไม้เลยเฮีย ถ้าตีไปอะไรดุกดิกไม่ต้องตกใจนะเฮียคางดำคางดำเต็มรูเลยสัตว์เอ้ยบ้านแพ้วเยอะแล้วนะกินนี่เยอะกว่าบ้านแพ้วอีกเอ้ยบาสตัวเฮีย เอาเฮ้ย
มันก็ไม่กลัวคนนะ
วันนี้จะมีกัดไหมเนี่ย
มาลุ้นกัน
เย้ยโอ้ย ดอกแรกพอทนดอกสองพอเลยจัดหางกระจายเลยเฮีย ดียังได้ใส่ช็อคคืนไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห <laughs> ตึกแม่นซะด้วยนี่มันกัดหลังต้นไม้เนี่ยทีเดียวอ่ะ โดนปะ
กัดไม่โดน
อีปลาตาเขอีกแล้วเบื่อปลาตาเขว่ะ
<laughs> เฮียแม่งเสิร์ฟไปแบบ เนียนๆเลยเมื่อกี้
เผลอไม่ได้อะ ยี่น้ำตื้นนั่นน่ะ
อืม
อย่างน้อยก็มีตบหนึ่งใช่ไหมบาส
ยังมีตบไม่เห็น เนี่ยที่เขาตีไอ้ตายเธอเควิน ไม่มึงก็กู
ไอ้มึงก็กูนี่แหละ เราพูดคำนี้อยู่
<laughs> น้องกูดิวะ
หมายสวยจัด หมายโคตรสวยอะ อุ้ย อะไรอะ ถึงอะไร มันตีโดนอะไรอะ โดนหัวชะโด ว้าว ว้าวไม้สวยทุกตรง ว้าว สวยจัดๆเลยอ่ะ มันตีไงวะเนี่ย ก็ได้อยู่ ไม่คิดหรอกว่ามันจะอยู่ที่ตีนอ่ะน่ามีมากเลยอ่ะ ต้องย้ำๆมาแถวเนี้ย โอเค กลับที่เดิม
โอ้โห
ชวบโอ้โหยังสวย ยังสวย ยังสวย
เดี๋ยวตอนนี้ GM Reserve แล้วรอแป๊บนึง
รอ reload กัน
รอ reload ก่อน
reload ปลาชะโด
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบตกเอา เบ็ดใครวะเนี่ย ใครเข้ามาตีติดไว้อะ วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลย อุ้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ยติดไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันตึกอ่ะ
ทำเพื่ออะไร
ให้กูช่วยไหม
ไม่หล่นน้ำนะเพื่อน
เนี่ยไม่หล่นแน่นอน 100% อะไรเพื่อน ไม่มีหล่นเชื่อกู รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง <laughs> เสียงจัดติงไปดูดด้วยเฮีย ไม่เป็นไรครับทำเพื่อชะโด อ๋อ ที่ดีว่ะ คมว่ะ คมว่ะ ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ เงียบกิ๊บ ได้อยู่ เฮียเขาหน้าแดกอะ บางมด ของดีบางมดตอนนี้มีเวลาตอนนี้กี่โมง
มี9:30
9:30ถ้าเที่ยงไม่กัดก็ กลับบ้านนอน
Come home
ครับผมถ้าไม่กัดนะ
ทำอะไรกัน
มีหวังขนาดนั้นเลยเหรอ
เออกูหวังอันนี้แม่งหายสวยจัด
อันนี้ไอ้บาร์เขามีความสุขอะตีเพลินเลยนะ
เออมันเลย happy เลยอะ
กูอยากได้เรือ ร้อนยังวะ ร้อนละอุเลยอะ
ไอ้ที่เห็นเขาตีซุ้มกับกระโปรงหมาเลยอะกระโปรงหมาแดกด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไหนอ๋อ อ๋อ ศึกเวหา เอาละเอาละ เอ้ยโดนเหยี่ยวไล่ใช่
รุ่นลงมาตัวแล้วอันไม่ใช่นักแอน
เอา
นี่อะไรวะ
ใครเนี่ย มันใครเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยปลาลากปลาลาก <laughs> ว่าเจี๊ยบเลยอ่ะ
พี่ใช่ช่องไปกับปามไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ ไอ้บาสเจอคนรู้จักว่ะ <laughs> ดูนานยัง
ดูนานอยู่
ดูนานอ่ะแหม
อ่า
ถ่ายรวม3คนเลยได้มั้ย อ่ะจะถือให้มา เราชิบหาย
เนี่ย
<laughs> โอเค
ไป
ครับผม
ครับผม
ไม่กัดเลย
โอ้โห
โอ้เอาเหยื่อไหม
พี่โดนหมากัดอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้
เอ้ ยต้องเอาเหยื่อหน่อย เอาไปยางไป
เลยอ่ะ
ครับผมครับ
แรงนี่แหละมาเทสหมาย
จะแห้งแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย <laughs> มีคนได้บ่อยไหมแถวเนี้ย
บ่อยอยู่
บ่อยอ่ะใหญ่ไหมหรือว่าไอ้ป๊อก
ล่าสุดก็ 4 โล
4 โล ไอ้บาส5 โลขิงไหม
เฮ้ยยิงโยนไปถึงฝั่งนู้นเลยเฮีย
<laughs> หมายถึงกลับบ้านอ่ะ5 กิโล
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่
มัน
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีบุญนะเนี่ยปกติพี่ไม่มา
<laughs> มีบุญเลยเหรอเยี่ย
<laughs> หลอกหลอกหลอก
เจอกันเจอกัน
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้มาสำรวจหมาย
สุดยอดบางมด
ขึ้นชื่อเลย
ขึ้นชื่อเลย ขึ้นชื่อบางมด
มีแต่มด
พี่จะมด
<laughs>
ไม่ใช่ว่ากูตีไม่เป็นนะกูก็ตีเป็นนะ
ไม่มันต้องแบบมาถูกที่ถูกจังหวะเหมือนบ้านแพ้วนั่นแหละ
เออ
หรือไม่ก็ต้องมีเรือ
แต่ว่าบ้านแพ้วเฟี้ยวกว่าว่ะ
อ๋อเหรอ ไอ้ที่อยาก ติ่ง
ด่าบ้านแพ้วมันต้องเยอะไอ้เหี้ยไม่น่าด่าเขาเลย
ติ่งบางมดนะลุมตบมันแล้วเนี่ยตัวลงแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ช่วงนี้เอาเรือลงไม่ได้นะ
เออผักตบเยอะ
เอาเลยเดี๋ยวค่อยเอาเรือมาลง
เออเรือมาลง
มีแน่นะ
มีอยู่แล้ว
ชัวร์เปล่าไป กลับบ้านดีกว่าเรา
ป่ะ
กูหิวเป๊ปซี่น้ำแข็งแล้ว